มื้อนี้มาไกล เห็นอยู่บ่นั่นปลาตัวนอนอยู่หั่นน่ะ แม่นอยู่บ่นั่นปลาคอหั่น โพนโพน ไปเอาก้อนเป็นหยัง เอาเจ้าคือบ่ลงก็เอา
โอ้ยข่อยบ่ลงเลยข่อยน่ะ
เอา
โอ้ยยางหยอดคนเขาก็เมื่อยบ่แห้งแล้ว
โอ้ยเนาะ
แล้วมันกดน้ำไปแล้วเลยนะ
<laughs> มื้อนี้มาไก่เด้อจ้ามา มากินปลาที่บ้านโนนเค็ง มาเด้อมากินปลาน้ำกันนะ ปลาเผา เผาแท้เผาว่า ปลาเผานี่นี่ กินข้างหนองเลย เพิ่นสูบปลาเพิ่นสูบปลาใส่เออเพิ่นสูบน้ำ สูบน้ำใส่หน้าปัง โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก เป็นตาแซ่บคัก กินข้าวแล้วก็จะลงไปเก็บปลาขี้ตมกระหยามัน สายลุยสักอย่าง โอ้เจ้าก็อย่าฟ้าวคักหลายเฮ้ย ฟ้าวเจ้าก็ลงไปโลกเขาจะกินถ่าดอก เจ้าฟ้าวน้ำปลาเจ้าลงไปโลด จะปิ้งซุกเขาจะกินถ่า เพิ่นฟ้าวน้ำปลาเพิ่นเห็นปลาดิ้นอยู่ ดิ้นควัดควัดอยู่ หนองน้ำ มาจ้ามา จะพาไปดู จะพาไปดูเพิ่นจับปลา
แล้วมึงกินเขากันวะ
บ่ สิลงไปก่อนจังสิลุกจังสิขึ้นมากิน
ไปเลยไปเลยไปเลย
นั่นนี่ได้
ไปไปลงไปจับซอยหลานไป
เอามันสั้นเลยดิครับ
ลงบ่ บ่
ลงลงไปดิ
ผู้ดีผู้ทารับปาก
มามามา
ไปฮับไปฮับไปฮับ
ลุงคุณเพิ่งถามว่าได้ได้ข้อใหญ่จักโตแล้ว
ดูเลย
ลุงคุณถาม
โอ้สองสามตัวไปได้อยู่เนี่ย
<laughs> โอ้ยป้าก็บ่กล้าลงคือกันแล้วแบบนี้เนาะ ลงไปแต่สิแตกเว้ย
เอา
โอ้ดีเครื่องถัง
ไปเทสเลยนะทางนี้ไหม ครับ เบิ่งเรื่องในสุดบ่มีอีกว่ะ ไม่พอ
ผู้บ่าวเกาหลี
ลุงแหวงลงไปก่อนยังเอาได้พอน่ะ
ผู้บ่าวเกาหลีมาผันมาลุยป่าป่าอีหยังฮะ
ผู้บ่าวไต้หวันผู้บ่าวไต้หวัน
ปลาดุกบ่ ปลาดุกบ่ฮะ โอ้ยป้าแปะว่าเป็นตาป้าอยากลงน้ำแถโอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบแล้วทั้งหลังนั่นปลาดุกได้นั่น
นี่จะปลาดุกหลายเลยน้องพี่ก็อีเวียนปีกไก่นี่
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นนั่นลงพ่นพ่นหันทางทางนั้นมองสวิงอยู่หันหม่นลงพ่น
ไม่ใช่หรอ ลงลงไป
ลงหันละลงหันละ ลงห้อยแล้ว
ลุงแหวงลงไปก่อนยังเทพอ
เอาขึ้นมาไว้ก่อน
ก็ไปอยู่ในป่าอย่างไร
โอ้ยเจ้าสิขาเจ้าสิลายเด้อพอเอ้ย
โอ้ยหนังเหนียว
เจ้าคือว่าใส่ขายาว
โอ้ไปอยู่ห้ามันจะเปลี่ยน
บ่ไปขายขี้ต้ม
ยังยังอยู่ในทอน่ะ ฮะ
สูบน้ำใส่หน้าปัง แห้งบัดนี้ปลา พากันจับปลา
ที่บ่
สะพอจังห้องลุงมาซอยดอกโอ้ยป้าสิอดได้บ่เนาะป้ายันลุยน้ำอยู่นี่
นี่จะลงเลยแม่
กินข้าวก่อนเดี๋ยวสิลุย
ถุงน่อง
เอาอันปลาดุกตัวนั้นยังบ่ได้เด้อนั่นเด้อ
เขาคุยน้ำตรงนี้คุณเขาอยู่ไทยคุณ
ปลาดุกยังบ่ได้เด้อหั่นมองมองท่อท่าน่ะ แมนแมนมันอยู่
ยังอยู่ในท่อน่ะยกท่ออีกด้วย
นั่นละมองมองตีนลุงอยู่หั่น
เอายกยกเท่ให้ลุงแหวงด้วยหั่น